ใหม่ เรียกใหม่นี่เรียกใหม่ เรียกมามาครับเด็ก นิ้วเหนือนิ้วหนูเหมือนเฟรนช์ฟรายน่ากินจังเลย
เอามาเอามา ภาษา ภาษา ภาษา
มันขาเหรอ
เรามา
ชอบมากเหรอ ชอบอะไรมาก
อันนี้
ชอบถ่ายรูปมากเลยเหรอ ถ่ายแล้วหล่อไหมอะ หนูถ่ายรูปแล้วหนูหล่อไหม เอ้ยตัวเต้ได้ <laughs> เอ้ยเต้ท่าหล่อๆให้แนนถ่ายเหรอ เต้ท่าหล่อๆเอ้ยถ่ายรูปต้องเตะท่าหล่อใช่ไหมอ่ะรัชดาสวมพันธ์ทำยังไงเลยเหรอ รัชดาสวมพันธ์แล้วตอนประตักอ่ะ หุนหัน ขอฐานต้องมาลองตอนนางมันโทหน้าขาวตาผู้เฒ่าอ่ะลืนเยิงนอนเนนอ่ะไม่มองแล้วเด็กอ่ะต้องนิมนต์ <laughs> แล้วต่อต่อนะตึง
อ่า เอาใหม่
เอาใหม่อ่ะเอาอะไรใหม่อ่ะ เอาอะไร